โลก 3 ขั้ว ของจีน สันติภาพเขย่าอำนาจเก่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเลื้อยเลาเกาะโลกขั้วต่างๆ เชื่อมสู่ความเป็นหนึ่ง สอดประสานแนวคิด วิถีชีวิตวัฒนธรรม สู่เป้าหมายคว้าชัยชนะร่วมกัน กำลังผลิดอกออกผล ทำลายกฎเกณฑ์เก่าๆอย่างสิ้นเชิง จีนแอฟริกา ความศิวิไลซ์โลกใต้ การประชุมสุดยอดความร่วมมือจีนแอฟริกา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในกรุงปักกิ่ง เป็นการหารือระดับทวิภาคี ระหว่างผู้นำจีนกับผู้นำแอฟริกา ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและความผันผวนจีนและแอฟริกา เดินหน้าเสริมสร้างความสามัคคี และความร่วมมือให้มากขึ้น เพื่อสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ในระดับสูงและปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันของโลกใต้ สีจิ้นผิงชี้ว่าการพัฒนาและการเติบโตอย่างต่อเนื่องของจีนกับแอฟริกา จะช่วยเสริมสร้างพลังเพื่อสันติภาพโลก และความยุติธรรมระหว่างประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตลอดจนสร้างแรงผลักดันให้กับกระบวนการพัฒนาโลกให้ทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาและฟื้นฟูโลกใต้ CELAC สานสัมพันธ์จีนละตินอเมริกา ประชาคมละตินอเมริกาและแคริบเบียน หรือ CELAC ประกอบด้วยสมาชิก 32 ประเทศ เป็นตัวอย่างของการบูรณาการที่ลึกซึ้งของจีน และกลุ่มประเทศละตินอเมริกา จากต้นกล้าจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ จีนและกลุ่มประเทศ CELAC ได้สร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน โดยเน้นด้านความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกัน ยึดมั่นในหลักความเปิดกว้าง และการไม่แบ่งแยก ตลอดจนมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมแก่ประชาชน ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมา จีนได้เป็นพันธมิตรการค้ารายใหญ่อันดับที่ 2 ของกลุ่มประเทศ CELAC และปัจจุบันยังเป็นพันธมิตรรายใหญ่ที่สุดสำหรับชิลี บราซิล และเปรู ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมจากผู้คนในท้องถิ่น จากการสำรวจความคิดเห็นของชาวละตินอเมริกา พบว่าผู้คนร้อยละ 80.4 มองว่า BRI เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคนี้ จีน อาเซียน ภูมิภาคทำเลทอง ความร่วมมือจีนอาเซียน ได้กลายเป็นต้นแบบความร่วมมือระดับภูมิภาค ที่ประสบความสำเร็จและมีพลวัตมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ปูทางสู่ความก้าวหน้าครั้งใหม่ ในการสร้างประชาคมจีนอาเซียน ที่มีอนาคตร่วมกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น จีนซึ่งมีประชากรกว่า 1,400 ล้านคน และคนที่มีรายได้ปานกลางกว่า 400 ล้านคน เป็นตลาดสินค้าและบริการขนาดใหญ่สำหรับอาเซียน เอื้อให้ผลิตภัณฑ์อาเซียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสามารถเข้าสู่ห่วงโซ่ การบริโภคของจีนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตลาดร่วมกันทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นทำเลทองแห่งใหม่ของโลก สืบจากข่าวรายงาน